นะ เกมจากนี้เป็นไปคุณทักษิณจะเป็นคนที่อดทนที่สุด นะครับจะทนครับ เพื่อจะดึงมวลชนครับ เขาจะไม่มาทะเลาะกับใครหรอกครับเพราะการทะเลาะนี่ ก็จะเข้าทางของฝ่ายตรงข้ามดังนั้นทักษิณจะไม่ทะเลาะเขาทนได้17 ปีฉะนั้นจะทนอีกแค่ไม่กี่เดือนแม่งโคตรกระจอก นะ คุณทักษิณรอวันที่จะล้างแค้นแน่นอนครับ แต่เสือนะ มันไม่มีการวิ่งกันข้ามทุ่งเพื่อจะไปลุยกับฝูงไฮยีน่าครับ เสือมันจะรอ ซุ่มเงียบๆแล้วโจมตีในจังหวะที่มีโอกาสไม่มีเสือตัวไหนนะที่ไปวิ่งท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 งกลางทุ่งไล่จับเหยื่อ มีไหมโอ้เห็นฝูงไฮยีน่าอยู่กลางไอ้ฝูงวัวฝูงควายอยู่กลางทุ่งนานี่เสือเห็นนี่วิ่งควบห่อตะบึงไม่มีมันก็ค่อยกระดึบกระดึบกระดึบไปใช้พลังงานให้น้อยที่สุด และโจมตีครั้งเดียวให้ได้ผลมากที่สุดนี่คือสัญชาตญาณของเสือ นะครับ สิ่งที่ทักษิณจะต้องทำแน่ว่าคือจากนี้เป็นต้นไป จะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้น นะถ้าเป็นนำไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องร่วม แต่จะไม่ยอมไปเป็นฝ่ายค้านแน่นอน ดังนั้นในเกมจากนี้เป็นต้นไปคู่แข่งของทักษิณก็คือก้าวไกล ก้าวไกลมีจุดอ่อนตรงไหน มีจุดอ่อนเรื่องเศรษฐกิจ ก้าวไกลไม่มีเทคโนแครต